ส่งงานครับ CRV Gen สี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ คันนี้ล้อ สิบเก้า นิ้วด้วยนะฮะท่อเดิมนะครับ คันนี้ก่อนหน้าเคยจัด remap กันแล้วนะครับ ก็วันนี้เข้ามาตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด นะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะครับ จัดชุด โปรตั้งวาล์วพันห้านะฮะ ก็จูนเก็บให้ฟรีนะครับ ไม่ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะ อ่ะ ไม่แสนสามเนาะแสนสี่ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไว Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค คันนี้ก็ก่อนหน้าปรับรอบช่วยเรื่อง เดินเบาสั่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ เครื่อง อาร์ ยี่สิบ แซด เนี่ย ลิ้นหลี่โคตรหนักนะครับ แก้ให้ครบๆหมดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งการน้ำมัน อี ยี่สิบ ล้อ สิบเก้า ท่อเดิมเป็นยังไงนะครับ CRV Gen สี่ สองจุดศูนย์ ด้วย นะครับ รถหนักๆล้อโตๆนะครับ ยังดีที่ได้ล้อเบานะ ถ้าเป็นล้อหนักก็ไปกันใหญ่เลย นะครับ โอเค ไป เหมือนเดิม เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ ไป สองจุดศูนย์ โค้ดสูบอย่างลึกอะ ไปตั้งแต่ Civic เอฟ บี แล้วฮะ ร้อยยี่อ่ะ ล้อสิบเก้าด้วยเอา เออ เอาสิ โอเค อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สี่ สองจุดศูนย์ นะฮะ ลองดูครับว่า มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้าง อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ คันนี้เคย remap แล้วก็จูนเก็บให้ฟรี ไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ วันนี้เข้ามาจัด ชุดโปรตั้งวาล์วพันห้านะครับ ก็ P-Tuned นะฮะ หน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะ บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda นะฮะ ก็เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานครับ CRV Gen สี่ สองจุดศูนย์ จัดชุดโปรตั้งวาล์วพันห้า นะฮะ เคย remap กันแล้วก็จูนเก็บให้ฟรีครับ น้ำมัน ยี่สิบล้อสิบเก้าท่อเดิม ขอบคุณครับ